สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนมารับชมความรู้สึกในการขับขี่ของเจ้า D-Max สองพันยี่สิบสองนะบรรทุกปาล์มประมาณสามตัน เป็นไงเนี่ยไปเจอเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับครับนี่ ก็ปาล์มโคตรล้นนะแปลงนี้สุราษฎร์หนึ่งและสองอีกแล้วเช่นเคย นะแบบโคตรหนักมาก นะรีโวเราก็มารีโวไปคันหนึ่งแล้วนะนี่ นี่คือรีโวไปแล้วเมื่อกี้หนึ่งคัน โคตรเร็วเลยนะไปแป๊บเดียวเทดำแป๊บเดียวนะ ถ้าตะลายใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย แม่เมื่อกี้เต็มรีโวสามตันนะแม่เจ้า
ตันกว่านะตันร้อย
สามตันกว่า ทลายน้อยนะแต่แน่นครับแน่นทุกลาย แบบหอบแดกกันเลยทีเดียวเชียว
เริ่มมาแล้วใช่ไหม
แปลงนี้ทางค่อนข้างที่จะเยอะนะ อ้าว พูดคุยกันในรถกันอีกแล้วเช่นเคย น่าหอบ นะไอโชเฟอร์เมื่อกี้บอกว่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปแต่ก็ช่างมันนะมันได้มาไวๆล้นเลยเป็นไงความรู้สึกการขับขี่ของรีโวเมื่อกี้
ไม่ได้เยอะเป็นร้อยอย่าเป็นร้อย
แน่นไหม นะดับแบบมาเลสไตล์ก็คือ
ใช่ได้
เอาวินเอา
ก้าน
คอ
ก้านก้าน
เออมึงช่วยพูด
เอาก้านออก
เออแล้วแล้วเราไม่ต้องแบบขึ้นไปดับข้างบนรถเลยนะ แม่งดับจากข้างล่างได้เลยนะสามตันรีโว สามตันเท่าไหร่เจ๊เปิ้ล
ดันร้อย
สามตันร้อย ถ้าปกติถ้าเป็น ดับแบบ คนไทยสไตล์เนี่ยก็
สองตันห้าตันแปด
เออนี่ต้องขึ้นไปเสียเวลาอีกนะนี่ไม่ต้องขึ้นเลย นะเคลียร์เคลียร์นะ นี่ถ้ามีโอกาสนะมีโอกาสเดี๋ยวผมถ่ายให้ได้รับชมนะเดี๋ยวต้องมีคนขับแล้วก็ให้ให้คนถ่ายอีกคนหนึ่ง นะว่าวิธีการเรียงเรียงไงนะเรียงจากแบบดับแบบนี้โคตรง่ายนะไม่ต้องขึ้นไปให้อันตรายข้างบนนะไม่ต้อง เออพลัดตก
ไม่ต้องกลัวมันจะตกด้วย
เออไม่ต้องคนไม่ต้องเสียวๆตกด้วยนะ
ไม่ใช่ลายปลามันก็ไม่ตกเพราะมันแยงลงไปข้างล่าง
ใช่เพราะว่าไอ้แหลมๆเนี่ยทิ่มทิ่มทิ่มแล้วก็เรียงข้างขึ้นมาโอ้โหแบบง่ายมาก
แบบพลิกได้คือ
ออกแล้วเดี๋ยวพูดคุยในรถกันสักเล็กน้อย นะเราก็ปลดโฟไฮแล้ว นะทางในสวนเมื่อกี้นะครับค่อนข้างที่จะลื่นนะผมใช้โหมด four low นะครับ four slow อย่างเดียวเลยของผมเนี่ย นะถ้าในสวนแบบนี้นะยิ่งปาล์มสามตันแบบนี้ด้วยนะไต่ไปช้าๆมันจะได้ save รถ นะของรีโวใช้ slow เหมือนกัน รีโวนี่โยกเลยนะมันได้จิกโกโยก ลงหลุมทีนี้โยกเลยนะก็ค่อนข้างที่จะนุ่ม ทลายน้อยแต่ว่าหนัก ยกเองนะครับวันนี้คนเกี่ยวแบบว่า เขาต้องรีบไปแปลงอื่นด้วยนะทำเวลาไม่ทัน จะให้ลานมายกก็ไกลนะแปลงนี้ไกลจากลานค่อนข้างที่จะประมาณ สิบกว่าโลเลย
ไม่ว่าง่ายคือหาตังค์ไปเที่ยว หาตังค์ใส่มัน
ใช่เราจะหาตังไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยนะ เสียงอะไรดังจิ๊ดจิ๊ด
ได้จะดินติด
อีกแล้วนะดินเนี่ยมันชอบ ติดบริเวณ
ทำไมรีโวมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่วะ
ล้อนะเพราะว่าไอ้ตัวนั้นนะมันก็หนีบ ตัวแผ่นดักอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ นี่ฟังเสียงดู
เออเบรกมันดินมันติดเบรก
เห็นไหมฟังเสียงได้ยินไหม
อืม อืม
ดินนะ ไม่ต้องตกใจนะถ้าเสียงวันนี้ให้ให้เขาฟังฟังเสียงดู
ไม่รู้จักเลย นั่นแหละ ไม่ดังแบบ
ก็คือดินมันไปอุด
เหมือน
อุดในเบรกนะมันจะมีแผ่น มันเป็นแผ่นอะไรไม่รู้นะมันมันจะมีถอดเมื่อเราถอดล้อออกใช่ไหมแล้วมันก็จะมี เบรกไอตัวจับเบรกนะคาลิเปอร์เบรก
แผ่นรอง
ผ้าเบรกแล้วก็จานเบรกนะถ้าเราถอดออกมามันจะมีแผ่นแผ่นรองกันดินหรือเปล่าผมเรียกไม่ถูกนะ
อืม ไม่ใช่มันให้ดินเข้าอะไรไม่มีกันเลย
นั่นแหละไอแผ่นนั่นนะกันกันดินกันดินเข้าไปข้างในหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแล้วดินจะไปกระจุกอยู่ในนั้นแหละ นะคันนี้ก็ติดลมมาด้วยนะครับไม่ได้ล้าง มันก็จะมีเสียงดังแบบนี้อีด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 บางคนตกใจนึกว่าเบรกขบนะเบรกขบเบรกกัดอะไรสักอย่างเนี่ยแต่จริงแล้วดินนะ วิธีการทำให้เสียงมันหายไปเลยเนี่ยก็คือต้องถอดล้อนะแล้วก็ฉีด น้ำแรงดันสูงฉีดเลยนะ นี่ดังใหญ่อีกแล้ว ทางนี้กันนะ
ทั้งสองข้างอะไร
ก็คือติดลมด้วยนะคลิปติดลมที่แล้วมาเนี่ยผมไม่ได้ล้างเลยนะ เนี่ยแล้วดินมันแห้งมันก็จะไปขูด นะ ก็ต้องล้างเลย
เมื่อกี้มาดังไหม
ไม่ดัง ก็แปลกเหมือนกัน
ล้อหลังดังไหม นี่ที่ล้อหลังดังดังมากกว่าไม่ใช่ล้อหน้าหรอก
ใช่
ล้อหลังขวา
ทางบ้านมึงไงนะ
ล้อหน้า เสียงล้อหลังดังนะเนี่ย
ลูกโชเฟอร์หนุ่มยังได้ยินนะ ดินดิน โชเฟอร์บอกจอดก่อนจอดก่อน
หรือไม้ติด
โชเฟอร์บอกจอดก่อนสิมาดูดิว่าอะไร อะไรอ่ะ ดินนั่นแหละ เหมือนเดิม ดินเบรกเหมือนเดิมน่าไปฉีดก็หายอีก เหมือนเดิมเหมือนเดิม ดังโคตรแรงเลยครับตอนมาไม่ดังว่ะ หรือว่ามันเพิ่งแห้งก็ไม่รู้เหมือนกัน เรือ เดี๋ยวเอาน้ำฉีดมึงอย่าไปแตะมันร้อนนั่น
ไม่ไม่ไม่
มันดินมันอยู่ตามซอกนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เอาไปฉีดเอา โชเฟอร์ตกใจกันเลยเดี๋ยวดูความที่มันดังแรงขนาดโชเฟอร์ขับข้างหลังนะยังได้ตามหลังมา ดู ยังได้ยินนะ เหยียบเบรกอ่ะ เหมือน
ลองลองย้ำเบรกดิ
ได้ได้เดี๋ยวก็ว่ากัน โชเฟอร์นำนายช่างนายช่างเล็ก
ไปไป
ได้เลยเดี๋ยวค่อยไปล้าง เบียร์อะ
คือ
แม็กเบียร์อะ
มา ย้ำเบรกดิตึก เบรกหลังเลยย้ำใช่ไหม
มันปกติของรุ่นนี้แหละ <laughs> รีโวเนี่ยมันดิน โอกาสดังแบบนี้น้อย
ไม่ค่อยดีที่ว่าทานทานมองมาอะไรอย่างเนี้ย
ไม่ค่อยมี เออรีโวนี่ขนาดผมล้างแล้วเมื่อเช้านะ ก็ไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวถอดล้อล้างนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปนะแต่ก็ยังอีกนานแหละ นะถอดถอดแล้วก็ล้างให้ดูว่าเป็นยังไงครับ มันแห้ง <laughs> โคลนที่มัน ตอนที่มันเปียกๆเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามันแห้งเนี่ยมันก็จะไปอุด บริเวณ จาน อะไรโจ้
จานเบรก
แล้วมันก็ดังอีดีดีดังแบบโอ้โหคนข้างนอกได้ยินนะ
ถ้าย้ำเบรกผมเรื่องย้ำแต่เบรกล่างนะแต่ว่าไม่ใช่เบรกนานนะ
มันก็เบรกทั้งสี่ล้อเลย
ลองย้ำเบรกกันดิ ย้ำเบรกตัวปืนนี่
มันรถมันหนักเดี๋ยวก็ไปย้ำถนนใหญ่ดีกว่า
มันเยอะอย่างความมันย้ำมั่ว
นะก็ เดี๋ยวก็ฉีดๆเอา
ไปถูกไหนดูก่อน อ๋อเดี๋ยวไปขับไปถามหน้าเดียว
อ๋อเดี๋ยวมาดูความรู้สึกการขับขี่สามตันเคยพูดไปแล้วนะสามตันเนี่ย สามตันก็สบายสบายสไตล์ดีแม็กนะเด็กจิ๊บจิ๊บนะ เครื่องสามจุดศูนย์ลิตรนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะจับคู่เกียร์ธรรมดาหกสปีดอัตราทดหนัก กำลังดีนะแต่ตอนนี้เบรกดังชิบหายหมดเลย ไอ้เหี้ยดังน่ากลัวชิบหาย อะไรวะเนี่ย
หน้ามาอย่าตีวงมาดิ หน้ามา
ก็คือ คุยเรื่องเบรกดังโอ้โหแบบดังแบบฟัง ชุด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 เลย
ไม่น่าจะดินน่าจะดินตัวนี้เข้าไปติดมั้งว่ะ น่าจะดินไม่เข้าไปติดมั้งว่ะ
เออ นี่นี่นี่สัมผัสได้เลยนะว่าดินมันเหมือนกับ ชุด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 ใช่ไหมเออ ถ่ายกูที่ไปถ่ายอะไรอ่ะ
นี่เหรอ
ชุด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 
นั่นน่ะเอาเลย
น่าจะออกแล้ว
ดินน่าจะดินตัวนี้ดินโคลนแดงงั้น
น่าจะดินดินโคลนแดงไปจุ่มก่อน นี่นะชุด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 เลย เราก็ไม่กล้าย้ำเบรกเยอะนะ ก็สงสัยไอ้เบรกเขาออกแบบมาชิดกับไอ้แผ่นอะไรสักอย่างเนี่ยที่ผมพูดถึงนะมันเรียกไม่ถูกนะผมไม่ใช่ช่างนะ น่าไอ้แผ่นตัวนั้นแหละ
แผ่นรอง
มันมันชิดกันเกินนะระยะห่างมันนิดเดียวนะ เดี๋ยวมีโอกาสถ่ายคลิปให้ดู ห่างนิดเดียวมากเลยแล้วมันก็ดินไปกระจุกนิดเดียวก็ดังแล้วฟิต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 เลยนี่เริ่มหายแล้ว แม่งจะพูดความรู้สึกยังไงขี่นะ เจอเบรกเฉยเลย ไม่ต้องตกใจนะใครใช้รุ่นนี้แล้วมันจะดังแบบนี้อีอาร์ดีนะดีนะเนี่ยถอดล้อมานะสำหรับใครที่ลุยมันหนักๆลุยโคลนมานะถอดล้อมาแล้วก็น้ำฉีดแยกแม่แรงขึ้นก่อนนะครับแล้วถอดล้อ ฉีดฉีดฉีด ลองดูว่าหายไหม ถ้าไม่หายก็ ลองไปร้าน ไปร้านให้เขาเช็คเบรกดูนะ ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันไปที่ร้านเขา แม่งเขาถอดล้อเคลียร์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 หายเลย ก็หลังๆก็รู้ มีกลิ่นไหม้แบบ ไม่ใช่
มินปลาก้อย
เนาะ นะก็นี่ถนนดำสบายๆสไตล์ ดีแม็กโอ้โหยังดังอีกเลย
เฮ้ย มินมาจริงเหรอ
เบรกมันขบหรือไง
เราย้ำเบรกกันดิ
มันรถหนักทำไมกูย้ำเนี่ยนะ
ก็ขับช้าๆเลย ควันขึ้นแล้วไหมวะ
จับ ดมกลิ่นด้วย กูลมจกดมกลิ่นดีกว่า โอ้โหดังชืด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 พลุ่งเนี่ยแม่งล้อหลุด <laughs> ไอ้เหี้ยกูด่าเลย จึ๊บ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 ผ้าเบรกตุย เออผมอยู่ดูในคลับ D-Max นะไอตัวตอนเดียวเนี่ยผมเห็นมีอยู่คันนึงนะมันเป็นอะไรนะเบรกมันขบ แล้วล้อล็อกไปเลยนะตัวโฟวินนี่แหละปีสองพันยี่สิบรู้สึกว่าสีเทา นาซีพีนาเขา มันปัญหาเบรกขบหรือเปล่า เบรกแบบไหม้เลยนะ แต่มันก็ไม่ส่ง ทานพวงมาลัยนั้นไม่น่าเกี่ยวนะ
ไม่ไม่ไม่เหมือนรีโวนะ
พวงมาลัยมันมันไม่ไม่ทานนะ
เอออย่าปล่อยเลยอันตราย
ไม่น่าเกี่ยว
วันรีโวมันท้านเองโน่น
นี่น่าจะดินจุกเฉยๆแหละ แต่เสียงมันน่ากลัวนะ
อืม
ดังแบบแรงมากเลย สบายสบายนะสามพัน ตอนกูขับมาก็ไม่ได้ยินนะ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะแม่เจ้าจะให้ให้ฟังความรู้สึกในการขับขี่ว่า เป็นยังไงนะบรรทุกสามตันก็สบายๆนะถนนดำถนนออฟโรดอะไรก็สบายอ่าแต่ตอนนี้ก็มีปัญหานี้นะก็แนะนำถอดล้อแล้วก็ฉีดฉีดฉีดล้างดูอ่าเดี๋ยวก็หายนะถ้าไม่หายก็ไปปรึกษาร้านอะไรดู นะปกติเบรกครบ โอเคแล้วเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม